ปุ๊กปิ๊กกระปุกกระปิก mini can ไม่ออก อยากรู้ว่าทำไมมันต้องเป็นหลอดๆอย่างนี้เลย ทุกคน mini can ค่ะ mini can จ้าเอากินไงวะ ละลายไหม สวัสดีค่ะทุกคนนี่เลยค่ะวันนี้ <laughs> นี่คืออะไร มันคืออะไรนะคะนี่ค่ะวันนี้ไปเที่ยวตลาดก้งโค้งอยุธยามาค่ะทุกคนค่ะแล้วก็ไปเจอขนม ร้านขนมโบราณน่ารักน่ารักมากเลยค่ะทุกคนเนี่ย นะคะ อันนี้จะเป็นขนมตุ๊บตับ ใช่ไหมไม่ใช่อันนี้ลูกอมกรีดเชอรี่นี่นะคะน่าจะเป็นขนมตุ๊บตับเนี่ยแตกในปากสมัยเด็กๆอ่ะเนี่ยได้เลยนะคะแล้วก็ต่อไปจะเป็น โคกระป๋อง mini can นะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็น ฟุต น้ำส้มกระป๋องน่ารักจุงอ่ะ อันนี้เป็นบ๊วยแผ่นค่ะทุกคนบ๊วยแผ่นนะ อันนี้เป็น น่าจะบุหรี่หมากฝรั่งรสมิ้นท์นะคะหมากฝรั่งหมากฝรั่ง อันนี้ไข่ตุ๊กแก ใครเคยกินบ้าง แล้วอะไรเนี่ย อันนี้ก็เป็นมะนาวตากแห้งค่ะ บ๊วยบ๊วยจริงๆก็คือบ๊วยแหละ นี่อันนี้เป็นลูกอมช็อกบอล อันนี้เป็นขนมช็อกโกแลต นะคะและนี่เลยค่ะถ้าใครเป็นรุ่นเหมือนรุ่นคุณแม่นะคะจะไม่รู้จักอันนี้เป็นไปไม่ได้เลยค่ะหมากฝรั่งนกแก้วเธอหมากฝรั่งนกแก้วจะบอกว่าใครเคี้ยวได้เยอะแล้วเป่าได้ใหญ่ที่สุดชนะนะตอนเด็กๆอ่ะจริงๆนี่ค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะได้มาในราคา86 บาทจ้า ก็ ลองเลยเหรอลองทุกอันคงไม่ไหวไหม <laughs> นั่นแหละเพื่อนๆอันนี้ก็คือมาแนะนำให้เพื่อนๆไปดูว่าใครที่อยากได้ของกินโบราณโบราณอย่างนี้นะคะแบบว่ากระปุกกระปิกเหมือนสมัยโบราณอย่างเงี้ยน่ะไปเลยค่ะตลาดโก้งโค้งอยุธยาจ้า
ชิม
ฮะ
ชิม
ชิมมาไหนอะ
ชิมทุกอันเลย
ชิมทุกอันเลยเหรอแล้วหมากฝรั่งจะเคี้ยวว่าคายยังไงได้ใช่ไหม อ่ะอันนี้ก่อนก็แล้วกัน ฟุตตี้ มันไม่รั่วสักที นี่นะคะทุกคนมันกินได้ใช่ไหม มันเป็นลูกอม เขาบอกว่าเป็นลูกอมเกล็ดน้ำตาลกลิ่นสตรอเบอรี่มะนาวทุกคน มันคือน้ำตาลหวานๆมัน ไม่มัน มันคือน้ำตาลนั่นแหละ เค็มๆเหมือนวิตามินซีเลย อันนี้เหมือนวิตามินซี ส่วนอันนี้เป็นโค้กแคนทุกคนโค้กแคนยังไงก่อน ตากล้อง อ่ะได้แล้ว อ่ะได้แล้วค่ะตากล้องอันนี้โค้กแคนทุกคนน่ารักกระปุกกระปิกกระปุกกระปิก mini can ไม่ออก อยากรู้ว่าทำไมมันต้องเป็นหลอดๆอย่างนี้เลย ทุกคน mini can ค่ะ mini can จ้า กินไงวะ ละลายไหม มันเหมือนพยายามจะให้ซ่านะเพราะว่าอันเนี้ยมันหวานๆใช่ไหมเหมือนน้ำส้มใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันเหมือนกับพยายามจะให้ซ่าแล้วมันไม่ซ่า จริง หวานๆลูกอมลูกอมค่ะทุกคน ส่วน อันนี้คือตัวแตกป๊อปแป๊ะนะใครเคยกินบ้าง นี่ไงอันนี้ค่ะมันเป็นขนมแตกป๊อปแป๊ะในปาก เนี่ยอันละบาททุกคน นี่นะคะ อันละบาทไอ้นี้เป็นลูกอมป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะแตกในปากทุกคนค่ะ นี่ใครเคยกินบ้าง สมัยเด็กๆก็ชอบกินมากเลยมันจะปรอแปะปรอแปะปรอแปะในปากเอาสีแดงแล้วกัน แกะไม่ออก แกะไม่ออกสักอัน แกะยังไง มีคนอากาศไกลเราไปทิ้งหมดแล้วทุกคน แกะไม่ออกสักอันเลยทุกคน น่าจะไม่ได้กิน อ่ะอันนี้ลอกมาแล้วด้วย อ่ะอันใหม่แล้วกันอ่ะ มามันจะเปาะแปะสักปากสักทีหรือเปล่าเนี่ยฮะ นี่นะคะมันจะเป็นเกล็ดเกล็ด นี่อย่างนี้นะคะจะเป็นผงๆอย่างนี้นะแล้วก็จะไปแตกในปาก <laughs> น้ำลายเท่าไหร่ร้อยแล้วเนี่ย ทุกคนทำยังไงให้ไมค์ได้ยิน มันได้อารมณ์ เอาให้หมดแล้วแล้วกันอะงั้นเพื่อนยังไม่ได้ยินเสียง ป๊อแปะซองละบาทซองละบาท ตลาดก้งโค้งค่ะทุกคน อ่ะ มาอยู่ไหน พอทุกคน แตกไปหมดแล้ว โอเคค่ะทุกคนค่ะแม่ก้อยก็นั่นแหละ ไปเที่ยวมาตลาดก้งโค้งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้แบบว่าขนมแปลกๆ ขนมแบบว่าสมัยแบบโบราณโบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปลองกันได้นะคะ ยังแต่ใส่ปากอยู่เลยทั้งหมดเนี้ยค่ะ 86 บาทนะคะ ก็ใครผ่านไปแถวอยุธยาก็ไปลองเอามาลองชิมลองทานกันดูได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ